โอเควันวันนี้เราก็อยู่กับ Demon Slayer Midnight Sun กันอีกแล้วนะครับผมใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยฮะ โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกวิธีฟาร์มเงินนะครับผมสำหรับแบบว่ามือใหม่นะ เออแล้วก็ใครที่ยังไม่มีวิธีฟาร์มตังค์ดีๆก็มาดูคลิปนี้ได้นะครับผมก็มันก็ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากจนเกินไปนะ วิธีที่ผมใช้ฟาร์มเงินอยู่นะครับผมมันจะมีวิธีที่ง่ายมากๆจนไปถึงระดับแบบยากเลยนะฮะโอเค วิธีแรกก็คือ อันนี้ง่ายมากวิธีแรกก็คือเรารับ quest ในเมืองหลักนี่แหละ ก็คือมารับ quest กับคนนี้ โอเค มารับ quest กับคนนี้ คนนี้เนี่ยเขาจะให้เราเหมือนแบบว่าไปส่งจดหมายตามบ้านนะครับผมสี่บ้านเองแค่สี่บ้านในเมืองหลักนะครับทุกคนก็เราก็ไปตามจุดที่มันบอกอะส่งจดหมายไปเรื่อยนะเนี่ยตามจุดที่มันบอกมันจะมีแค่สี่จุดเองทุกคนโอเคนี่คือวิธีแรกนะในการฟาร์มเงินนะครับผมสำหรับมือใหม่เลยนะเออใครเล่นมานานแล้วก็เอาไปฟาร์มได้นะมันมีหลายวิธีนะในคลิปนี้ผมจะรวมหมดเลยนะโอเคเราก็ส่งจดหมายครบถูกไหมอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะก็คือการรับ quest ส่งจดหมายนะครับผมเราก็จะได้ประมาณสิบนะครับผมเราก็จะได้เงินมาประมาณสิบนะโอเคอันนี้คือวิธีแรกนะครับผมก็คือมารับ quest กับผู้ชายคนนี้นะครับผมส่งจดหมายจะได้เงินมาสิบนะฮะโอเคต่อไปก็คือก็มาหาคนนี้ทุกคนเราก็รับ quest จากคนเนี้ยเอ้ยเราก็รับ quest จากคนเนี้ยเออไปส่งของเหมือนกันนะครับผมไปส่งของที่นู่นเลยนะมันจะมีจุดบอกนะเออเราไปตามจุดเลยก็ได้คือวิธีที่หนึ่งกับวิธีที่สองเนี่ยคือมันเป็นวิธีที่ง่ายนะครับผมแต่มันก็ได้ตังค์ไม่ค่อยเยอะนะอืมไม่ไม่ไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยเยอะก็คือมันจะได้ประมาณทีละสิบอะไรเงี้ยแต่ว่าของในเกมเนี้ยมันใช้ตังค์ไม่ค่อยแพงทุกคนเออไม่ค่อยแพงมันก็เลยสิบยี่สิบเนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะเออเพราะว่าในเกมนี้ใช้ตังค์ซื้อของไม่แพงนะโอเคเราก็ส่งให้คนนี้โอเคเห็นไหมทุกคนเราจะได้เงินมาสิบนะครับผมโอเคแล้วก็วิธีที่สามนะครับผมเป็นวิธีการฟาร์มอสูรนะก็คือเราก็ต้องไปฆ่าอสูรนั่นแหละอืมอสูรปกตินะครับผมอสูรปกติเนี่ยจะได้ตัวประมาณตัวละห้ามั้งอืมได้เงินประมาณตัวละห้านะเท่าที่ผมนับนะอสูรปกตินะทุกคนอสูรปกติโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปฟาร์มนะเนี่ยก็ไม่ไม่ยากนะครับผมฟาร์มอสูรปกติไม่ยากมันจะอยู่ตามหมู่บ้านเลยทุกคนมันจะอยู่ตามหมู่บ้านเนี่ยแล้วก็หาตีหาฟันไปเรื่อยนะครับผมเนี่ยเนี่ยก็เจอแล้วเห็นไหมมาครับแล้วก็ตีไปแล้วก็ตีแล้วก็หลบไปโอ้ยเขาแบบว่าใช้กระบวนท่าเลยนะ อันที่จริงอ่ะถ้าเราแบบว่าเขาเรียกว่าไงทุกคน อันอันที่จริงอ่ะถ้าเราแบบว่า ถ้าเราแบบว่า เออเขาเรียกว่าไง ถ้าเราแบบว่า เอ่อ ฟาร์มคนเดียวไม่มีคนอื่นแย่งนะ มันจะได้ตังค์เยอะกว่านะ เออ <laughs> ถ้าเราไปฟาร์ม ไปฟาร์มที่คนอื่นตีไว้เนี่ย มันเงินมันจะหารสองนะผม เงินมันจะหารสองนะ จากที่แบบว่าทุกคนได้ตัวละสิบใช่ป่ะ ทุกคนก็จะได้ตัวตัวละห้าอะไรเงี้ย โอเค โอเค เห็นไหมทุกคนเนี่ย ตอนนี้ผมมีหกร้อยหกแล้วนะ เพราะว่าอสูรปกติเนี่ย มันจะได้ตัวละ ตัวละห้าเองนะ เออ ตัวละห้า ได้เงินแค่ตัวละห้านะครับผม นี่คือวิธีที่สามนะครับผมในการฟาร์มเงินนะ โอเค ต่อไปเป็นวิธีที่สี่ครับผม วิธีที่สี่ก็คือเราต้องไปฟาร์ม เอ่อ อสูรขั้นสูงนะ เออ อสูรระดับสูงอ่ะ เอ่อ พวกที่มันใช้มนต์อสูรโลหิตได้อะไรเงี้ย เออ พวกอสูรขั้นสูงเนี่ย มันจะมี skill แบบว่า เอ่อ มนต์อสูรโลหิตนะครับผม มันจะปล่อย skill ใส่เราได้นะ แต่ว่ามันได้แพงนะครับผม มันได้ตัวละห้าสิบเลยนะ โอเค ก็ถ้าใครมาถึงหมู่บ้านนี้แล้วก็เดินตรงไปเลย เดินตรงตามผมมาเลยนะครับผม มันจะไปฟาร์ม เออเขาเรียกนะ ฟาร์มในถ้ำอ่ะทุกคน เออ เราต้องไปฟาร์มในถ้ำนะ มันก็ยากพอสมควรนะในการตีมัน เพราะว่ามันก็ค่อนข้างถึกเลยแหละ วิธีที่เท่าไหร่นะ สี่หรือห้า <laughs> น่าจะสี่นะ เออ วิธีที่สี่นะครับผม ก็เดินตามผมมาเลย โอเค เดินตามมา เดินตามมา แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับผม มีอสูรแล้วก็แวะตีหน่อย เพราะว่ามันจะตายละ เอาดาบหาย <laughs> ดาบหาย โอเค เรียบร้อย โอเค แวะตีนิดนึงอะไรเงี้ย โอเค เราก็เดินตรงมาตรงนี้นะครับผม เดินตรงไปเรื่อยแหละ ที่จริงออก ออกมาจากเมืองแล้วก็ ใครอยู่เมืองหลักอ่ะ แล้วก็เดินตรงไปเรื่อยก็จะเจอเองนะครับผม ก็เดินตามผมมาเลย อันนี้เป็นวิธีฟาร์มเงินของผมนะ เออ ผมใช้วิธีนี้ฟาร์มตังค์นะ มันเป็นวิธีที่ค่อนข้างจะไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเท่าไหร่นะทุกคนนะ สำหรับมือใหม่อะไรเงี้ย โอเค พอถึงตรงนั้นนะทุกคน พอถึงตรงนั้นเราก็กระโดดมาตรงนี้นะ กระโดดแล้วกด คิว มานะ มันจะพุ่งมาเลย โอเค แล้วเราก็ลงมาตรงนี้ ปึ๊บ แล้วก็ลงมาตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้ก็กระโดดนิดนึงเพื่อไม่ให้เสียเลือด โอเค เนี่ยทุกคนเราต้องมา ถ้าใครมาถึงถ้ำนี้แล้วนะผม ถ้าใครมาถึงถ้ำนี้แล้วนะก็เข้ามาเลยนะ อสูรมันจะอยู่แถวนี้แหละ เนี่ยไหมทุกคน มีคนมาฟาร์มเพียบเลย อสูรมันเลยไม่ค่อยเกิดนะ เนี่ยเนี่ยอสูรมันจะเป็นตัวเงี้ยทุกคน เนี่ยไอ้พวกนี้มันจะมี skill มนต์อสูรโลหิตนะครับผม มันค่อนข้างจะแรงอยู่นะ ฟาร์มมาฟาร์มกับเพื่อนน่าจะดีกว่านะ <laughs> แต่ไม่รู้ว่าเงินมันหารสองหรือเปล่านะ ผมไม่โดน ผมไม่โดนไออสูรตีตายหรอก ผมจะโดนคนเนี่ยตีตาย <laughs> โอเคทุกคน พวกอสูรพวกเนี้ย พวกอสูรพวกเนี้ยมันจะได้ตัวละห้าสิบนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะ เออตัวละห้าสิบเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแพงแล้วนะ เพราะว่ามัน มันก็เป็นอสูรที่ตียากพอสมควรนะครับผมตัวละห้าสิบนะ เออใครอยากมาฟาร์มได้เงินไวๆก็ มาในนี้ก็ได้นะ ในถ้ำนี้ก็ได้นะครับผม เป็นวิธีที่ ยากนิดนึง แต่ว่าได้ตัวละห้าสิบก็ถือว่าคุ้มนะครับผม ก็อย่างที่บอกไปว่า ของในเกมนี้เนี่ยมันไม่ค่อยแพงนะครับผม มันก็เลยแบบว่าห้าสิบนี่ก็ถือว่าแพงแล้วนะ ตัวละห้าสิบเนี่ย โอเค ต่อไปเป็นวิธีที่ห้าเลยนะครับผม โอเคทุกคน ต่อไปเป็นวิธีที่ห้านะครับผม วิธีที่ห้าเนี่ยต้องกลับมาที่เมืองหลักก่อนนะ <laughs> เพราะว่าทางมันไกล โอเค ใครที่จะแบบว่าฟาร์มวิธีที่ห้าเนี่ยก็คือ เออในการหาเงินวิธีที่ห้านะครับผม เราต้องมีเขา เขาอสูรก่อนนะ เนี่ยคือ Demon Horn เนี่ย เราต้องมีเขาอสูรก่อนนะครับผม เขาอสูรหาจากไหน เขาอสูรหาจากการที่เราฟาร์มอสูรปกตินั่นแหละ มันจะ drop เขาออกมานะครับผม แล้วเราก็เอาเขาพวกนี้ไปขายนะ เขาพวกนี้มันจะขายได้ประมาณอันละยี่สิบนะครับผม แต่ว่าเขาพวกนี้มันสามารถเก็บใส่กระเป๋าได้ทุกคนเนี่ย ทุกคนก็เก็บใส่กระเป๋าจนเต็มก็ได้ เพราะว่าขายรอบนึงมันค่อนข้างจะแพงนะ ถ้าเราแบบว่าเอาใส่กระเป๋าไว้นะ โอเค แล้วก็ต่อไปเป็นทางที่เราจะต้องเอา เอ่อเขาอสูรไปขายนะ ก็เดินตามผมมาเลยนะครับผม ทางมันไกลหน่อยนะ มันไกลมากเลยแหละ ไกลกว่า ไกลกว่ารอบที่แล้วอีก <laughs> ทางมันอยู่นู่นน่ะ อีก อีกซีกโลกนึงอ่ะ อีกซีกโลกนึงอ่ะ เป็นแบบว่าแดนหิมะเลยนะครับผม ก็เดินตามผมมานะ ทางมันไกลหน่อยนะทุกคน ก็วิธีนี้เป็นวิธีที่ผมฟาร์มประจำนะ ผมว่าค่อนข้างง่ายนะ วิธีนี้ก็คือ เราก็แค่ฟาร์มอสูรปกติอะทุกคน ฟาร์มอสูรปกติใช่ปะแล้วเราก็เอาเขามันไปขายอะ ก็ไปกลับไปกลับอย่างเงี้ย มันก็เยอะอยู่นะ เออ หลายรอบมันก็ได้หลายบาทนะครับผม มันจะดีกว่าการที่เราไปฟาร์มอสูรในถ้ำนะ ไอ้พวก อสูรระดับสูงอะ มันได้ตังค์เยอะก็จริง แต่ว่าคนไปแย่งกันฟาร์มทุกคนนะ พอคนไปแย่งกันฟาร์มปุ๊บอะ มันก็อสูรมันก็จะไม่เกิดไอ้คน พออสูรไม่เกิดมันก็ไม่มีตังค์ไงทุกคนพอเข้าใจปะเออ แต่ว่าวิธีที่ห้าเนี่ยเป็นวิธีที่แบบว่าสะดวกแล้วก็ได้เงินนะครับผมค่อนข้างจะเยอะนะ โอเค ก็เดินตามผมมาเรื่อยๆนะครับทุกคน เดินตามผมมาเรื่อยๆเลย ก็สำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีฟาร์มก็มาดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม แต่สำหรับใครที่ดูแล้ว เอ้ยรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะฮะ <laughs> คลิปนี้ผมทำให้สำหรับคนที่ไม่รู้ที่ฟาร์ม แล้วก็ไม่รู้ว่าฟาร์มได้เงินยังไงนะครับผมสำหรับมือใหม่นะฮะ โอเค แล้วก็เดินมาตรงนี้ทุกคนเดินตามผมมาเรื่อยๆนะ มันคือทางไปช่องเขานั่นแหละทุกคน เออ คือทางไปช่องเขานั่นแหละ ที่เราไปเอา เอ่อ อะไรนะ ผ้าสีแดงใน เอ่อ คลิปที่แล้วอ่ะ ไอคลิปหาเสื้อเฮาลี่อ่ะ นั่นแหละ มันคือทางที่เราไปเอาผ้าสีแดงนั่นแหละทุกคน โอเค แล้วก็เข้าช่องเขานี้มานะครับผม แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะทุกคนนะ ตรงไปเรื่อยๆ ก็สำหรับวิธีทั้งหมดเนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยวิธีที่หนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยจนถึงวิธีที่ห้านะครับผมวิธีที่ห้าก็วิธีนี้แหละวิธีสุดท้ายก็ผมรู้สึกว่าวิธีที่ห้ามันเป็นวิธีที่ง่ายสุดแหละเราก็แค่ฟาร์มอสูรแล้วก็เอาเขาไปขายนะครับผมเอาเขาอสูรนั้นไปขาย โอเคแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ทุกคนตรงไปเรื่อยๆนะก็ตรงไปเรื่อยเลยเดินตามผมมาเรื่อยๆครับทุกคน โอเคแล้วเราก็จะมาเจอสะพานตรงนี้นะครับทุกคน สะพานตรงนี้เนี่ยเราก็เดินข้ามไปเลยนะบอกเลยว่าการที่เราจะมาขายเขาอสูรรอบนึงเนี่ยก็ค่อนข้างจะไกลนะฉะนั้นทุกคนพยายามฟาร์มเขาอสูรให้มาได้เยอะๆนะทุกคนนะฟาร์มเขาอสูรให้มาได้เยอะแล้วก็มาขายทีเดียวนะมันจะคุ้มกว่านะครับทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะการที่เราจะฟาร์มเขาอสูรเนี่ยคือเราต้องห้ามตายไว้ทุกคนเวลาเราฟาร์มอะถ้าเราตายเขามันก็จะหายหมดเลยนะเออเราก็พยายามฟาร์มแล้วก็ไม่ตายนะครับผมก็ง่ายๆเลยก็ตีแล้วก็หลบตีแล้วก็หลบนะครับผมถ้าเลือดถ้าเลือดเราลดเราก็ไปหาที่หลบแล้วก็ให้เลือดมันฟื้นก่อนนะเออแล้วเราค่อยไปตีต่อก็ได้ครับทุกคนเราไม่ต้องรีบ เราแบบว่าเอาฟาร์มทีเดียวคุ้มดีกว่าทุกคนถ้าเรารีบอ่ะมันก็จะเสียเงินไปไงเออเสียทั้งเงินเสียทั้งเขาอะไรเงี้ยโอเคแล้วก็มาตรงนี้นะครับผมเดินตามมาเรื่อยๆเลย ทุกคนพยายามดูจุดที่ผมแบบว่าวิ่งมานะเออ พยายามดูจุดที่ผมวิ่งมานะ จะได้จำได้ แล้วก็เอ้ยผมเลยมาแล้วนี่หว่า <laughs> ตัวตีทุกคนผมเลยผมเลยที่จริงมันต้องเข้าหมู่บ้านนะอันนี้ผมจะไปอีกทางนึงแล้วกันนะ ถ้าใครมามาถึงไฟตรงเนี้ยเออถ้าใครมาถึงไฟตรงเนี้ยก็คือถูกแล้วทุกคนแล้วก็เดินเข้าหมู่บ้านไปเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทางเข้าหมู่บ้านมันอยู่ตรงนี้ ตะกี้ผมเดินเลยไปนิดนึงขอโทษทุกคน ผมเดินเลยไปนิดนึง <laughs> โอเคแล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็มาขึ้นตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค โอเคแล้วก็กระโดดขึ้นไปตรงนี้นะครับผมโอเค แล้วก็ขึ้นตรงนี้มา เนี่ยแล้วก็เดินมาตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราก็ลงไปเลยทุกคนเนี่ยเราก็ลงมาตรงนี้เลย ปึ๊บ นี่เลยแล้วเราก็ มาหา เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผม เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยเขาจะรับซื้อเขาจากเราไปนะเนี่ยผมก็กด E แล้วก็ขายนะผมโอเค เห็นไหมทุกคนเนี่ยเงินผมเพิ่มมาเป็นแปดร้อยสี่สิบหกแล้วนะครับผมก็เพิ่มมาสองร้อยกว่านะทุกคนก็เยอะอยู่นะเออถือว่าเยอะนะถ้าแบบว่าผมฟาร์มเต็มกระเป๋ากว่านี้มันน่าจะได้สักสามร้อยสี่ร้อยต่อรอบนะครับผม ถ้าแบบว่าของไม่มีในกระเป๋าเลยผมว่ารอบหนึ่งห้าร้อยก็ยังได้เลยนะ โอเคครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวิธีฟาร์มเงินนะครับผมก็สำหรับที่เอ่อผมเอาไว้ฟาร์มก็จะมีประมาณนี้นะก็มีทั้งวิธีที่ง่ายแล้วก็วิธีที่ยากนะครับผมตังในเกมนี้ก็ฟาร์มประมาณนี้นะสำหรับผมนะที่แบบว่าวิธีผมใช้ฟาร์มทุกวันนะครับผมก็ประมาณนี้นะผมว่าวิธีที่ห้าเป็นวิธีที่ง่ายสุดแล้วทุกคนเราแค่แบบว่าฟาร์มอสูรนะครับผมฆ่าอสูรแล้วก็เอาเขาอสูรไปขายทุกคนเราแค่เก็บเขาอสูรนะไว้ในกระเป๋าทุกคนแล้วเราก็ไปขายรอบนึงมันก็ได้หลายตังค์อยู่นะทุกคนก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับผมส่วนใครแบบว่า อยากเอาแบบว่าได้แบบว่าฆ่าอสูรแล้วได้เงินแพงๆก็ไปในถ้ำเลยนะผมแต่ว่าในถ้ำเนี่ยมันมีคนแย่งฟาร์มกันเยอะนะครับผม <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยคุ้มนะสำหรับผมก็วันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย